กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วแต่ก็ไม่ค่อยจะนานสักเท่าไหร่หรอกเพราะเพิ่งจะผ่านมา 2-3 ชั่วโมงนี้เอง มีเจ้าชายมหาเศรษฐีรูปงาม ยืนใส่เสื้อขาสั้นและกางเกงแขนยาว นั่งขอทานเพื่อที่จะรอคนเอาข้าวมาให้ดื่ม ซึ่งมหาเศรษฐีรูปงามไม่ได้ดื่มข้าวมาเป็นเวลาเกือบ7 ปีแล้ว เขารู้สึกหิวมากจนอิ่มไปเลย ทันใดนั้นเองได้มีโจรผู้ใจดีบินผ่านมา เขารู้สึกสงสารมหาเศรษฐีรูปงามมาก โจรผู้ใจดีเลยตัดสินใจจกมีดขึ้นมาหนึ่งกระบอก ฟันไปที่มหาเศรษฐีรูปงาม2 นัด โดนกะโหลกแต่ไม่ถูกศีรษะ ทันใดนั้นเองโจรใจดีได้เหลือบมองเห็นเลือดที่กำลังไหลอยู่บนหัวของเศรษฐีรูปงาม เขาเป็นลมและล้มลงไปเลย ตายคาที่ หลังจากนั้นเจ้าชายรูปงามได้โทรแจ้งรถดับเพลิง เพื่อให้มาเก็บศพโจรใจดี เมื่อรถดับเพลิงมาถึง ปรากฏว่าเจอแต่ศพไม่พบผู้เสียชีวิต แต่ตอนนี้ทราบแล้วว่าผู้เสียชีวิตนั้นปลอดภัยดี ทางสัปเหร่อบอกว่าให้กลับบ้านได้และใช้ชีวิตได้ตามปกติ เมื่อโจรใจดีได้ยินเต็มสองตาและเห็นเต็มสองหูแล้วว่าตัวเองปลอดภัย เลยรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งกลับบ้านเพื่อหาปล้นคนอื่นอีก แล้วในขณะที่เขาวิ่งนั้น ก็ได้สะดุดแขนตัวเองล้มนิ้วหักขาฟาดพื้น ตายคาที่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากระต่ายกับเต่าไม่ควรวิ่งแข่งกัน ขอบคุณครับ